สถานน้องขอลาขายหน้าถ้าคืนอยู่ไป ดูเรือใจของพี่มาหลอกลอนสัญญารักเคยทอดทอน ผูกรักซ้อนทอนรักนี้ ชาตินี้ไม่มีแน่นอน ดูหรือใจพี่มาตัดร้อน ถึงยามหนาวเคยกอดนอน กลับมาทอนรักได้ บุญไม่พอ ต้องขอลาที่ชาติไม่มีอย่าได้พบกัน ผูกสัมพันธ์ให้ฟ้า ไฟ ชาติเดียวพอขอลาไกล ชาติใหม่ใครอธิษฐาน อย่าพบพานรักเหมือน ความรักอุปโล พอที่ ชายที่ดียังมีเหลือหา ชายหลายใจไม่หมายวิวา พอเสื่อมศักดิ์ศรี สิ้นสุดกันที ชายชั่ว ไม่ต้องร้องนะลูกนะ แม่ขอโทษ ที่ทำให้ลูกต้องตกอยู่ในชะตาแบบนี้ พี่มนตรา สัญญาที่พี่เคยให้กับฉันราตรีเอาไว้ ว่าพี่ไปแล้วพี่จะรีบกลับ ฉันราตรี เฝ้ารอพี่ มีชีวิตอยู่ทุกวันนี้เพื่อเฝ้ารอพี่กลับมา แต่ฉันรอแล้วรอเล่า จนคลอดลูก พี่ก็ไม่กลับมาหาฉันราตรี แล้วฉันจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงล่ะพี่ แม่จ๋า ราตรีขอโทษนะแม่ อย่าหาว่าราตรี เป็นลูกที่อกตัญญูเลยนะแม่นะ แต่ว่าราตรี คงทนอยู่ต่อไปไม่ได้แล้ว ฉันราตรีคนนี้ ทนฟังคำติฉินนินทาต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว ลูกจ๋า แม่ขอโทษนะลูก ชาตินี้แม่มันบุญน้อย แต่แม่จะขออธิษฐาน ถ้าเกิดว่าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้เกิดมาเป็นแม่ลูก ได้อยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา อย่าได้ต้องพบทุกข์ มีเวรกรรมเหมือนกับชาตินี้เลยนะลูกนะ แม่ลาก่อนนะลูก แม่ขอโทษ
เหมือนว่าเธอจะตัดสินใจอะไรบางอย่างครับพี่น้อง ชมบทบาทจากนางเอกน้องเจนจิราน้ำเพชรกันต่อ
จะเขียน จดหมาย สั่งลา แต่ว่าจะ เอ่ยจบ แม่ จะขอ ไป ประสบ จะขอ หลบ ซ่อนเร้น ครั้นจะเอาลูก ไป ด้วย ก็กลัวจะสวย เพราะแม่ ขอวางลูกไว้ ในเบาะแบ เพราะเห็น ว่าแม่ เลี้ยงเป็น อยู่กับยายนะลูกนะ อย่าได้อ้อน อย่าได้กวนยายนะลูก ชาติไม่มีจริง เรากลับมาเป็นแม่ลูกกันนะลูกนะ แม่ขอโทษนะลูก ส่วนราตรีไม่ต้องร้อง ลูกจะขอ ลาตาย ขอไป เป็นศพ หลบหาย ไม่ยอมให้ใคร คู่เข็น ขอไป เป็นศพ หลบอยู่ที่วัด ให้เขา มัด ขึ้นเม ขอโทษนะลูกนะ แม่ตอม แม่ขอโทษนะแม่
ราตรีเธอตัดสินใจเขียนจดหมายทิ้งไว้ ข้าง